สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พิชิยู Channel นะคะกับรายการ Voice Book by พิชิมาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ วันนี้เราจะมาขึ้นบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่2นะคะตอนต้นไม้เทพเจ้า มาถึงบทที่13แล้ว บทที่แล้วนะคะก็จบลงไปตรงความตื่นเต้นตกใจของทั้ง3คนเพราะว่าระหว่างที่ปีนขึ้นมาบนต้นไม้เทพเจ้าเนี่ยอยู่กลางทางเนี่ย ก็ปรากฏว่า รู้สึกว่ามีใครหรืออะไรปีนตามขึ้นมานะคะ วันนี้เรามาฟังกันต่อค่ะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปใครหรืออะไร ปีนตามขึ้นมากันแน่ในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่2ตอนต้นไม้เทพเจ้าบทที่13ปลิแต่ ผมนั้นนึกถึงพวกอาไท เพราะตั้งแต่ขึ้นมาจากน้ำตกก็ไม่มีข่าวพวกเขาอีกเลย หรือว่าตอนนี้จะไล่ตามมาแล้ว แต่นึกอีกที มันก็ไม่น่าจะใช่ ค่ายกลมังกรไฟข้างนอกนั้นไม่น่าจะดับง่ายๆห้องสุสานก็พังถล่มแล้ว พวกเขาไม่น่าจะตามมาได้ อีกอย่างหากปีนขึ้นมาก็ต้องใช้อุปกรณ์ส่องสว่าง คบเพลิงข้างล่างนั้นดับไปแล้วแสงจากไฟฉายก็ไม่มี พวกเขาไม่น่าจะปีนขึ้นมาอย่างมืดๆได้ ถ้าอย่างนั้น สิ่งที่ขึ้นมามันคืออะไรกันล่ะ เล่าหยางสื่อสายตากับผมเป็นเชิงบอกว่า ต่อยก่อนได้เปรียบ ชิงลงไปดูกันไหม ผมบอกมือบอกให้เขาใจเย็นๆตอนนี้ศัตรูอยู่ในที่มืด เราอยู่ในที่แจ้ง อย่าบุ่มบามวู่วามจะเป็นการดีที่สุด หากเป็นพวกอาไทปีนขึ้นมามืดๆจริงๆการลงไปเผชิญหน้าและปะทะกัน ย่อมไม่เป็นผลดีแก่ทั้งสองฝ่ายแน่ มันนึกถึงข้อนี้ผมก็เกิดแผนขึ้นในใจ ว่าแล้วก็ถอดเข็มขัดออกมัดคบเพลิงอันนึงไว้กับกิ่งไม้ จากนั้นก็เรียกเล่าหยางกับเหลียงซือเย่ให้ซ่อนตัวอยู่ที่ในเงามืดที่แสงส่องไม่ถึง คนข้างล่างนั้นพอมองดูพวกเราก็จะเห็นแต่เพียงแสงไฟของคบเพลิง เมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดก็จะสลับเป็นฝ่ายได้เปรียบโจมตีพวกเขาไม่ให้ทันตั้งตัวได้ เราทั้งสามกลั้นหายใจ ป้องมือเป็นรูปโทรโข่งแนบติดกับผนังของทองสำริด สามารถรับรู้ได้ถึงเสียงสั่นสะเทือนเบาๆ เคลื่อนที่จากไกลสู่ใกล้ ความถี่วุ่นวายแล้วก็เร็วมาก เหมือนมีคนจำนวนมากใช้เล็บขูดลายของต้นทองสำริดไม่หยุด ผมยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกแปลกใจ พวกอาไทมีกันแค่สองคน ไม่น่าจะสามารถทำเสียงถี่รัวขนาดนี้ได้ หรือว่าจะเป็นพวกหนูตามเข้ามา ผมคิดแล้วก็สลับเอาไพ่จือเหลียวออกมาถือด้วยมือขวา เล่าหยางก็ชักกระสุนขึ้นลำกล้อง เราทั้งสองคนเตรียมพร้อมระเบิดศึก ผู้บุกรุกเคลื่อนที่รวดเร็วมาก ไม่มีท่าทีชะงักชักช้าแม้แต่น้อย เพียงพริบตาก็อยู่ข้างใต้ของเราแล้ว แต่เพราะยังไม่เข้าสู่รัศมีแสงไฟของครบเพลิง ผมก็เห็นได้เพียงเงารางๆซึ่งคล้ายกับมนุษย์ แต่ก็เหมือนไม่ใช่ และทันใดนั้นเอง สีหน้าของเล่าหยางที่อยู่ล่างสุด ก็พลันเปลี่ยนเป็นหวาดกลัวสุดขีด ตะโกนเสียงดังลั่นว่า เฮ้ย ให้ตายสิ ขึ้นขึ้นขึ้น รีบขึ้นไปเร็วๆเข้า ไม่ทันพูดจบ เหลียงสือเย่ก็เหมือนกับมองเห็นบางอย่างด้วย หวีดร้องออกมาด้วยความกลัวสุดเสียง ตะกายหนีขึ้นบนอย่างกับเจอผี ผมนั้นไม่รู้ว่าพวกเขาเห็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัว ก้มมองด้านล่างโดยอัตโนมัติ ก็พบว่าท่ามกลางความมืดนั้น มีบางสิ่งขยับตัวอยู่ แต่ก็มองไม่ชัด เล่าหยางเห็นผมนิ่ง ก็ตะโกนอีกครั้ง เหล่าอูนายจะยืนเซ่อทำหาอะไรวะ รีบหนีเร็ว ผมเห็นสีหน้าของเขาซีดเป็นกระดาษ ไม่สนใจอะไรแล้ว พอดึงคบเพลิงกลับมาได้ ก็กัดฟันตามขึ้นไปทันที ผมนั้นยังช็อกกับสีหน้าและอารมณ์ของพวกเล่าหยาง แล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นกำลังปีนตามเราขึ้นมานั้น มันคืออะไรกันแน่ ปีนกันอยู่เช่นนั้นราวบุหรี่ครึ่งมวน เหลียงสือเย่ซึ่งอยู่ด้านหน้า ก็หยุดลง ผมปีนไปถึงเขา ก็พบว่าเขานั้นไม่ได้อยากหยุด แต่พอปีนต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆ หน้านั้นไม่เหลือสีเลือดเอาเสียเลย สภาพร่างกายของเขาถึงขีดจำกัดแล้ว ตัวของเขานั้นเหงื่อแตกเป็นห่าฝน เห็นผมทำท่าจะปีนต่อ ก็รีบกอดขาผมเอาไว้แล้วก็พูดว่า รอ รอข้าด้วยอย่าทิ้งข้าเอาไว้ข้าขอแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ปีนต่อแล้ว ผมโดนเขาคว้าตัวไว้ ขาก็เริ่มจะหมดเรี่ยวหมดแรงควบคุมไม่ได้เหมือนกัน ตอนนั้น ผมใจร้อนเป็นไฟ แต่ทำอะไรไม่ได้ มองขึ้นด้านบนก็มืดสนิทไม่รู้ว่าสูงอยู่อีกแค่ไหน ปีนไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่รู้ต้องปีนไปถึงเมื่อไหร่ ต่อให้ปีนจนถึงยอดแล้ว ก็หนีไม่พ้นต้องเปิดศึกกันอยู่ดี ตอนนั้นเรี่ยวแรงก็อาจจะไม่มีเหลือแล้วก็ได้ พอนึกถึงได้ตรงนี้ผมก็ตัดสินใจส่งครบเพลิงให้เหลียงสือเย่ สะบัดไพ่จือเหลียวเล็งไปด้านล่าง พูดกับเขาว่า ปีนไม่ไหวนะ ไม่สนแล้วมันคืออะไร ลุยกันเลยดีกว่า เลี้ยงสือเย่ได้ยินผมพูดเช่นนั้นก็แทบจะล่วงลงไป ผมรีบพยุงเขาเอาไว้ มองไปรอบตัวก็ไม่เจอเล่าหยาง จึงหันมาถามเขาว่า และเล่าหยางล่ะเมื่อกี้อยู่ข้างบนหรือข้างล่างเรา เลี้ยงสือเย่นั้นไม่เหลือแรงแม้จะตอบ โบกมือชี้ไปข้างล่าง ผมนึกขึ้นได้ว่าตอนปีนขึ้นมานั้น เล่าหยางเห็นผมถือคบเพลิงจึงทำหน้าที่ระวังหลังให้ หลีกให้ผมนำขึ้นมาก่อน ผมรีบบอกให้เหลียงสือเย่ส่องไฟ ลงไปสำรวจดู พอส่องเท่านั้น ขวัญของผมก็แทบจะแตกกระเจิง เพราะในความมืดนั้น มีคนคนหนึ่ง เกาะอยู่บนต้นทองสำริดอย่างกับลิง จ้องมาทางเราด้วยสีหน้าเฉยเมย ใบหน้าของคนคนนั้น ใหญ่กว่าคนปกติหนึ่งเท่าครึ่ง ตาหูจมูกปากเป็นเหมือนหินแกะสลัก ไม่มีกลิ่นอายของคนแม้แต่น้อย ขณะส่องไฟลงไปมันหดตัวถอยหลังเล็กน้อย คล้ายกับกลัวเกรงเปลวไฟ ผมเห็นใบหน้านั้น ก็นึกในใจว่าเล่าหยางอยู่ข้างล่างพวกเราตอนนี้หายไปไม่เห็น หรือจะเสร็จมันเข้าแล้ว แต่พอนึกขึ้นมาอีกที ยังไงเขาก็มีปืน จะต้องยิงสักนัดสองนัดแน่ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น แต่นี่ไม่ได้ยินเสียง บางทีเขาอาจจะแอบอยู่ก็ได้ เหลียงสือเย่หันมามองเห็นใบหน้านั้นก็ขวัญหนีดีฝ่อ ร้องเสียงประหลาดแล้วก็รีบหนีขึ้นข้างบน ผมจะส่งเสียงห้ามก็ไม่ทัน หันกลับไปมองอีกที ฉับพลันทันใดนั้น เจ้าตัวประหลาดหน้ายักษ์นั่นก็ประชิดใกล้เข้ามาจนเกือบจะถึงใต้ฝ่าเท้า ผมสะบัดปืนเหนียวโป้งด้วยสัญชาตญาณ ไพ่จือเหลียวพ่นสะเก็ดไฟว่า ลูกกระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าอย่างจัง การยิงเปรี้ยง ในระยะใกล้มาก กระสุนลูกปลายจะระเบิดใบหน้ายักษ์นั้นแตกเป็นผุยผง แรงประทะผลักล่างนั้นหลุดลอยออกจากต้นทองสำริดล่วงดิ่งลงไปในความมืด ขณะที่ผมกำลังจะปีนขึ้นไปดึงตัวเหลียงสือเย่เอาไว้ จุดที่ไอ้หน้ายักษ์นั้นตกลงไปก็พลันมีใบหน้าสีขาวซีดอีกสองใบชะโงกออกมา ผมสะบัดมือจะยิงอีกนัดแต่เหนียวไกลไปหลายแชะก็ไม่เกิดอะไรขึ้น พลันก็นึกขึ้นได้ว่า ไพ่จือเหลียวนั้นบรรจุกระสุนได้แค่2 นัด ยิงเสร็จแล้วก็ต้องดึงปลอกกระสุนออกเองและบรรจุใหม่จึงจะยิงต่อได้ แต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่เปิดโอกาสให้ผมได้ใส่กระสุนเลย ผมเพิ่งง้างลำกล้องเท่านั้น กรงเล็บข้างหนึ่งก็ตะปบลงที่ไหล่แล้ว พอหันควับไปดูหน้ายักษ์หน้าหนึ่งก็จะโงกเข้ามาแนบติดจมูก เหลียงสือเย่ถือคบเพลิงปีนขึ้นไปไกลแล้ว แสงสว่างมืดสลัวลงเรื่อยๆผมไม่รู้จะทำยังไงก็ใช้หัวโขกมันจนสุดแรงเกิด แต่ไม่นึกว่าหน้าของไอ้นี่จะแข็งกับหินกระแทกหัวผมจนมึนเกือบร่วงไปจากต้นไม้ ขณะนั้นก็ได้ยินเสียงเล่าหยางที่ไม่รู้ดังมาจากไหนว่า หลบไป พร้อมกับเสียงโป้ง ดังระเบิดขึ้นมา แสงไฟพุ่งวาบกระทบกับลำต้นของทองสำริดข้างศีรษะของผมสะเก็ดไฟลุกพลึบ ผมโดนคลื่นกระแทกของกระสุนนัดนี้แทบร่วงรีบฉากหลบไปข้างๆ คลื่นกระสุนถากหน้าของผมไปเป็นรอยแผล เล่าหยางสาดกระสุนจากด้านล่างต่อ ชั่วขณะนั้น หากระสุนบินว่อน ทั้งหมดนั้นแทบจะยิงเข้าใส่ต้นทองสำริด มีกระสุนหลายนัดกระทบกันเด้งดึงไปมาตรงหน้าผมอย่างกับเล่นดีดลูกแก้ว ผมไม่ว่างไปสนใจกับตัวประหลาดพวกนั้นแล้ว รีบหลบซ้ายขวากันจ้าละวัน แต่หากกระสุนพวกนั้นก็ช่วยซื้อเวลาให้กับผม ตัวประหลาดพวกนั้นกลัวอานุภาพกระสุนพากันถอยห่าง ผมฉวยโอกาสนี้หยิบกระสุน2 นัดจากซองกระสุนข้างใต้ บรรจุเข้าลำกล้องไพ่จือเหลียว สะบัดแขนขึ้นลำเล็งไปที่หน้าตัวประหลาดที่ใกล้ที่สุด ซัดโป้งลอยร่วงลงไป ภัยคุกคามตรงหน้ากำจัดไปแล้วผมรีบก้มลงไปดูเล่าหยางแต่กลับพบตัวประหลาดจำนวนมากมาย ชะโงกหน้าออกมาจากความมืด เท่าที่มองเห็นมีจำนวน10 กว่าหน้า ตัวพวกนี้คล้ายกับถูกใจผมนักหนา แทบจะเคลื่อนไหวพร้อมกันล้อมผมไว้กับผีสาง ผมยังอยู่ในสภาพช็อก นึกไม่ออกจริงๆว่าพวกมันคือตัวอะไร ดูจากลำตัวน่าจะเป็นคน แต่คนที่ไหนจะปีนต้นไม้อย่างกับท่าเหมือนลิง อีกอย่าง ตัวประหลาดพวกนี้หัวโตมาก เกินขนาดของมนุษย์ธรรมดา แต่ถ้าไม่ใช่คนแล้วจะเป็นตัวอะไร พลิบตาเดียว ตัวประหลาด2 ตัวก็กระโดดเข้ามาข้างผม ตัวหนึ่งคว้าขาของผมดึงลงล่าง อีกตัว หมอบลงมาตรงคอของผมตรงๆผมรู้ว่าไม่มีโอกาสเปลี่ยนกระสุนอีกจึงใช้พานท้ายแทนค้อนฟาดสุดแรงใส่ตัวที่แนบหน้าลงมา เดิมทีผมตั้งใจจะฟาดไอ้ตัวนี้ให้ตกไปจากต้นไม้ แต่มันแค่หน้าหงายไปทีนึงแล้วก็ก้มกลับเข้ามาใหม่ ขณะนี้ผมพลันพบว่า ใบหน้ายักษ์นั้น ส่งเสียงแกลกแกลก พร้อมกับรอยปริร้าวที่แตกออกอยู่ตรงหน้าของผม ค่ะก็ จบบทที่ 23 ลงตรง ความพิศวงอีกแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมใบหน้าพวกนั้นถึงปริแตกออกมา จะมีอะไรโผล่ออกมาหรือจะพุ่งออกมาจากหน้ากากนั้นหรือเปล่า ต้องมาติดตามฟังกันต่อในบทต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะแวะไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ Facebook /Peachii book ค่ะ PEACHIIBOOK แล้วพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ